สวัสดีครับสำหรับในครั้งนี้เราจะมาดูวิธีทำ Gradient Transparency ให้กับรูปภาพใน Adobe Illustrator สองพันยี่สิบหก กันนะครับ โดยขั้นตอนทั้งหมดจะไม่ต้องผ่าน Photoshop ซึ่งจะช่วยลดเวลาในการทำงานลงไปได้มากเลยทีเดียวครับ ขั้นตอนและวิธีการเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะสำเนาภาพต้นฉบับมาเป็นอีกหนึ่งรูปนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Rectangle Tool วาดพื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นมา โดยกำหนดให้ความสูงและความกว้างมีพื้นที่ครอบคลุมภาพที่เราได้เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นลงสีพื้นให้กับรูปทรงสี่เหลี่ยมให้เป็นแบบ Gradient คลิกไปที่เครื่องมือ Gradient ที่อยู่ในถาดเครื่องมือ ใช้เครื่องมือในถาด Gradient เพื่อปรับแต่งองศาของ Gradient ตอนนี้ของผมจะเป็นลบเก้าสิบ องศานะครับ เพื่อกำหนดให้ด้านที่เป็นสีดำอยู่ด้านล่างและสีขาวอยู่ด้านบน จากนั้นปรับแต่งการกระจายตัวของ Gradient โดยคลิกไปที่ปุ่ม Edit Gradient จากนั้นปรับแต่งลักษณะและตำแหน่งของ Gradient ตามความต้องการนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นบริเวณที่เป็นพื้นที่สีดำจะเกิดลักษณะที่เป็น Gradient Transparency ขึ้นมาในขั้นตอนต่อไป เพราะฉะนั้นก็ปรับแต่งการกระจายตัวและการกลืนกันระหว่างสีดำและสีขาวประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นที่พอใจก็สามารถกลับมาแก้ไขได้ ตอนนี้ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเครื่องมือไปเป็น Selection Tool เพื่อย้ายกล่องสี่เหลี่ยมเข้ามาซ้อนทับรูปภาพแบบนี้ครับ จากนั้นให้แน่ใจนะครับว่าได้เลือกรูปภาพและพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ได้ทำ gradient เอาไว้ ผมจะใช้วิธีวาดคลุมแบบนี้นะครับ จากนั้นจะใช้เครื่องมือ Align เพื่อเรียงให้วัตถุอยู่ในระนาบเดียวกัน เรียกถาดเครื่องมือ Transparency ขึ้นมาใช้งานครับ ไปที่เมนู Windows เลือกไปที่ Transparency ที่ Panel Transparency กำหนดค่า Blending Mode เป็น Normal opacity เป็น หนึ่งร้อย จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Make Mask ครับ เท่านี้เองนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้รูปภาพของเรามีลักษณะเป็น Gradient Transparency เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักเคสหนึ่งผมจะลองเปลี่ยนรูปทรงเป็นวงกลมดูนะครับ ก็จะสำเนาภาพมาเช่นเดิม กดเป็น Alternate คลิกค้างไว้ที่รูปภาพแล้วก็ drag เมาส์มาทางด้านขวาแบบนี้นะครับ คราวนี้แทนที่จะวาดรูปสี่เหลี่ยม ผมจะคลิกค้างที่เครื่องมือ Rectangle Tool แล้วก็เปลี่ยนรูปทรงไปเป็นแบบ Ellipse Tool กดแป้นชิปค้างไว้นะครับ แล้ว drag เมาส์เพื่อวาดรูปทรงกลมขึ้นมาแบบนี้ ที่ต้องกดแป้นชิปค้างไว้ก็เพื่อจะให้ได้รูปทรงกลมที่มีเส้นรอบวงที่เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นวาดคลุมรูปวงกลมและรูปภาพพร้อมๆกันเช่นเดิม และผมก็จะใช้เครื่องมือ Align เพื่อจัดให้วัตถุทั้งสองตัวอยู่ในระนาบเดียวกัน และก็เช่นเดิมนะครับ ที่ถาดเครื่องมือ Transparency คลิกไปที่ Make Mask ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแก้ไขในส่วนของ Gradient Transparency ได้ทำไว้ก็สามารถที่จะคลิกไปที่ปุ่ม Release ที่อยู่ในบานหน้าต่าง Transparency ได้นะครับ แบบนี้แล้วก็คลิกไปที่รูปทรงกลม หรือถ้าเป็นในส่วนของรูปสี่เหลี่ยมก็คลิกไปที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Edit Gradients ที่อยู่ในถาดเครื่องมือ Gradients เพื่อปรับแต่งลักษณะของ Gradients ให้ตรงกับที่ต้องการให้มากที่สุดนะครับ จากนั้นก็ดูให้แน่ใจนะครับว่าได้เลือกรูปทรงที่เป็น Gradients และภาพที่ต้องการพร้อมๆกันแบบนี้ จากนั้นก็คลิกไปที่ Make Mask นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดิม ถ้าเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการกลับไปแก้ไขคลิกเข้าไป แล้วก็กดไปที่ Delete ที่อยู่ในบานหน้าต่าง Transparency จากนั้นก็คลิกไปที่รูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกไปที่ Edit Gradients ปรับแต่ง Gradients ตามความต้องการ อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องมือกลับไปเป็น Move Tool ก่อนนะครับ จากนั้นก็วาดคลุม และก็คลิกที่ปุ่ม Make Mask ที่อยู่ในถาดเครื่องมือ Transparency เดี๋ยวลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าถ้าลองเปลี่ยนพื้นหลังของตัวชิ้นงาน ลักษณะของ Gradient Transparency จะออกมาหน้าตาอย่างไร เดี๋ยวผมจะคลิกค้างไปที่เครื่องมือในการวาดรูปทรงเรขาคณิตนะครับ เลือกไปที่ Rectangle Tool Drag เพื่อวาดรูปทรงสี่เหลี่ยม จากนั้นจะคลิกเมาส์ขวาครับที่รูปทรงสี่เหลี่ยมที่เพิ่งวาดขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่ Arrange ไปที่ Send to Back เพื่อส่งไปด้านหลังนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงนะครับ ไปที่เครื่องมือ Eyedropper จากนั้นก็จะลองคลิกไปที่เสื้อของตัวแบบปรับแต่ง opacity นิดหน่อยครับ สุดท้ายก็จะได้ผลงานประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นภาพต้นฉบับ ตรงกลางก็จะเป็น gradient ที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ขวามือสุดก็เป็นผลลัพธ์ของการใช้รูปวงกลม ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับ ยังไงก็ทดลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดู แล้วก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ